รายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย ก็คือมีเด็กคนหนึ่งนะเป็นนักสนุกเกอร์เยาวชน แล้วก็ไปแข่ง ชนะ จะชนะหรือแพ้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ไปแข่ง ก็ขออนุญาตโรงเรียนเรียบร้อยละ ไปแข่งเสร็จปุ๊บก็ชนะแล้วก็ได้เป็นตัวแทน ก็จะไปแข่ง ติดทีมชาติและทำนองเนี้ยนะ แล้วปรากฏว่า ก็ไม่ได้ไปสอบ มันช่วงแข่งมันช่วงสอบพอดี แต่ก็วิชาอื่นก็เข้าไปสอบแล้วก็มีตกบ้างได้บ้าง ก็ตามภาษาเพราะไม่ได้เรียนไงไปสอบอย่างเดียวแต่ก็มีการช่วยกันนะครับเพราะว่าไปสอบไม่ผ่านก็มีทำงาน ทำ paper ส่งทำอะไรก็ได้แต่มันมี2วิชาที่ได้ศูนย์ก็คือพละศึกษาแล้วก็สุขศึกษา ทำไมถึงได้ศูนย์นะ ก็โทษครู ครูที่สอนพละศึกษาแล้วก็สอนสุขศึกษา มาฟังข้อความที่คุณพ่อเขาบรรยายไว้ดีกว่า เดี๋ยวผมพูดไปมันจะไม่ตรง นะ คุณพ่อเขาก็ชื่อปู่เป้นะปู่เป้คนนี้ดังนะ เป็น ชื่อสมฤกษ์อิสรากูลณอยุธยา เป็นเจ้าของช่องฟุตบอล108ก็ลง บรรยายนะครับว่าลูกชายของเขาอ่ะ คือเด็กชายลมหนาวอิสรากูลณอยุธยา เป็นตัวแทนไปแข่งกีฬาสนุกเกอร์เยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือก แล้วก็ได้2เหรียญทอง สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญ ก็คือโรงเรียนที่ว่านี่คืออัสสัมชัญ ได้เข้าเป็นตัวแทนไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติ แต่กลับได้คะแนนสอบ0 <laughs> ในวิชาพละศึกษาเน้นด้วยนะพละศึกษาจริงๆมีสุขศึกษาด้วย เขาก็เล่าต่อว่าก็ช่วง 13 ถึง 21 ธันวา ปีที่แล้วก็มีการแข่งขันรอบคัดเลือกที่นครนายก ก็นำหนังสือขอตัวไปก็ตามขั้นตอน ก็เรียบร้อยดีก็ได้มา2เหรียญทอง1เหรียญทองแดง แล้วก็ได้สิทธิ์ไปเป็นเล่นกีฬาเยาวชนแห่งชาติทั้ง3ประเภท ก็มีฝ่ายวิชาการโทรแจ้งว่าให้มาตามสอบระหว่าง4 ถึง 3 ถึง 4 มกราคม ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เพราะต้องส่งคะแนนเข้าระบบแต่มี2วิชาคือพละศึกษากับสุขศึกษา อาจารย์ไม่นัดหมายให้เข้าสอบทั้งที่เจอกันทุกวัน แล้วก็ไม่ส่งคะแนนให้วิชาการผลออกมาเป็น0คะแนนเต็ม20ก็มีคำถามว่าอาจารย์ใน2วิชานี้ทำไมไม่นัดเด็กสอบ ทั้งที่วิชาอื่นยากกว่าอย่างเช่นภาษาไทยอังกฤษวิทยาศาสตร์ก็นับได้ และก็มีคะแนนปกติ นี่คือสิ่งที่รับไม่ได้สำหรับผู้ปกครองผมมีสิทธิ์ตั้งคำถามเพราะเด็กไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเรียนเกรดเฉลี่ยก็3กว่าตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 ปัจจุบัน 3.45 เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมา7ปีเป็นนักสนุกเกอร์2ปีอันนี้เริ่มทวงบุญคุณแล้วนะทวงบุญคุณ โรงเรียนแล้วนะ ไปแข่งทุกรายการมีหนังสือขอตัวถูกต้องชัดเจน วิชาพละศึกษาควรจะได้0เต็ม20หรือนี่ ไม่ได้เรียนฟรีด้วยนะ ไม่ได้เป็นโควต้านักกีฬา จ่ายเงินครบทุกบาททุกแต่ปีละแสนกว่า จ่ายเงินให้โรงเรียนปีละแสนกว่ามา9ปีนะ900,000กว่านะโอ้โหเรียนอัสสัมชัญมันต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ถ้าผมโอ้โหตั้ง900,000เลยนะ ดังนั้น แล้วก็งานโรงเรียน ด้านกีฬา เมื่อโรงเรียนมีงานกีฬาอะไรเนี่ย ก็ไปช่วยเกินร้อยนี่ ทั้งเป็นพิธีกร บาทเดียวก็ไม่เคยได้ แต่สิ่งที่ได้กลับเป็นแบบนี้ สรุปแล้วนะ คุณพ่อเริ่มทวงบุญคุณโรงเรียนนะ เหตุเพราะว่าพละศึกษากับสุขศึกษาได้ศูนย์ ทวงบุญคุณโรงเรียน กูจ่ายเงินปีละแสนกว่ามา9 ปีแล้วเกือบล้านละ ก็เป็นล้านละ จ่ายเงินเป็นล้านแล้วนะ ไม่ได้เรียนฟรีนะ เรายังสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนอีกนะ คว้าเหรียญทองมาให้เนี่ยนะ แล้วทำไมทำกับ ลูกเขาอย่างนี้ นี่ครับคือสังคมของประเทศไทยสังคม ที่ หนึ่งคนไม่เท่ากัน ผม ว่ากรณีไหนก็ตามนะ นักเรียนคนไหนก็ตามนะ ไปเป็นนักกีฬา แม้จะไม่ได้เหรียญทองกลับมาสักเหรียญหนึ่ง ทางโรงเรียนก็ต้องดูแลเหมือนกันทุกคน ไม่สอบต้องไปให้สอบ ต้องช่วยเหลือเหมือนกันทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเรียนคนนี้ แม้จะเป็นนักเรียนทุนก็ต้องทำเหมือนกันทุกคน ปรากฏว่าไงป่ะครับ ก็ไปพบผอ.โรงเรียนแล้วนะ ท่านก็ออกมาชี้แจงแล้วนะ มันเป็นการผิดพลาด คือ ในคนป้อนโปรแกรมเข้าไปในระบบ ป้อนโปรแกรมเข้าไปในระบบ จริงๆการป้อนโปรแกรมมันต้องบอกว่า วิชาพละศึกษากับสุขศึกษายังไม่ได้สอบหรือยังไงรออะไร มันต้องบอกแบบนั้น ไม่ใช่ไม่บอกมันก็เลยกลายเป็นศูนย์ทั้งสองตัว ไอ้คุณครูที่สอน พละศึกษาโดนด่าทั้งประเทศ คุณครูที่สอนสุขศึกษาโดนด่าทั้งประเทศ โดนด่าทั้งประเทศคนทั้งประเทศด่าไอ้คุณครูสองคนนี้คือโดนด่าฟรีกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย กูยังไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยกู ยังไม่ได้นัดมึงสอบเลยเดี๋ยวกูนัดก็มาสอบ เดี๋ยวก็หาทางช่วยกันหรือเปล่า อะนะ เราก็มองเป็นไอ้ครูแม่งกลั่นแกล้งเว้ย ทำไมวะเด็กแม่งเป็นนักกีฬาทำไมต้องกลั่นแกล้งด้วยวะ ทำไมวะกูมีปัญหาอะไรเหรอวะ ทำนองนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่โพสต์นะ ไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนก่อน ไปขอคำชี้แจงก่อน ถ้าไม่ได้เรื่อง ค่อยเอามาโพสต์ แล้วตกลงยังไงอะ โพสต์ต่อว่าต่อขานเข้าไปแล้วทวงบุญคุณเข้าไปแล้ว แล้วลูกจะอยู่โรงเรียนนี้ยังไง ลูกจะมองหน้าเพื่อนๆได้ยังไงอะ ลูกจะมองหน้าครูบาอาจารย์ได้ยังไงวะ เพราะว่ามีพ่อ ซึ่งเอาเรื่องเอาราวไม่ยอม ไม่ยอม ไปคุยกับผอ.โรงเรียนก่อนง่ายกว่าเปล่าวะ ใจเย็นนิดนึงก็เปล่าวะค่อยมาโพสต์ นะ การเป็นนักกีฬานะ ไม่รู้คุณพ่อเป็นนักกีฬาป่ะ แต่คุณลูกเป็นนักกีฬา ต้องรู้ชนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ต้องมีจิตใจเป็นนักกีฬานะเว้ย จะบอกให้ นะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่เสนอ ในแง่มุมของผม แล้วก็มีหน้าที่เสนอ ในแนวของผม อาจจะไม่เหมือนสื่อกระแสหลัก หรืออาจจะเหมือนก็ได้ นะ มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละ290 บาท เป็นรวบรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมดเลยนะครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม แล้วก็พระนางพญาสยามนะครับ มีให้บูชา290 บาทเช่นการปลุกเสก3วาระกับ วัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑปเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกัน มีโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูครับมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ช่วยสั่งซื้อด้วยนะครับอุดหนุนผมแล้วก็อุดหนุนคนทำด้วยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างมาก นะที่ติดตามคลิปนี้จนจบ และขอจะบอกทุกคนว่าก่อนที่จะพิมพ์อะไรไป เอ๊ะสักนิดนึงค่อยพิมพ์ นะครับแล้วมันก็จะพลาด แบบ คุณพ่อของนักกีฬา สนุกเกอร์เยาวชน ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้